ช่อง เจ็ด เปิดละครใหม่แล้วนะคะทุกคน ผีเสื้อสลับลาย มาแล้วนะคะทุกคนโผละครใหม่ช่อง เจ็ด ในรอบ สอง เดือน เปิดโผพร้อมภาพ fitting ละครดราม่าสุดเข้มข้น ผีเสื้อสลับลายจากบทประพันธ์ ชูวงฉายาจินดา นำแสดงโดยโอ๊ตลัทธี พบมะเหมี่ยวพรชดา พร้อมปะทะบทบาทกับสาวแซบพลอยลันดภา ร่วมด้วยบิ๊กกฤษดา แก้มกวินตา ทศลวิชา ไตจักรพัฒน์เสริมทัพความเข้มข้นด้วยนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ นุกสุทธิดา และอีกหลายคน การันตีความสนุกโดยประภัสราโปรดักชั่น พอได้ยินชื่อค่ายนี้แล้วนะคะ บอกได้เลยว่าแฟนละครไม่ผิดหวังแน่นอน ผลงานที่ผ่านมาก็การันตีความปัง ใครที่รอคอยผลงานของนักแสดงหนุ่มไตจักรพัฒน์ก็เฮได้เลย เพราะว่ากลับมารับงานแล้วนะคะทุกคน แต่ก็อยากเห็นไตจักรพัฒน์ได้เป็นพระเอกบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร รอผลงานชิ้นต่อไปอาจจะมีหวัง ส่วนคู่พระนางก็เป็นโอลัททีกับมะเหมี่ยว คู่นี้เคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะทุกคน เรื่องนี้คงได้เห็นมะเหมี่ยวกับพลอยได้ปะทะฝีมือกันแน่นอนเลย ดูจากภาพ fitting แล้วเนี่ย ก็คงไม่ต้องเดานะคะว่าใครดีใครร้าย คลิปนี้ก็นำข่าวมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าช่อง เจ็ด เปิดโผละครใหม่มาเพิ่ม ก็จะมาทำคลิปอัปเดตแบบนี้แน่นอน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ